สุขสบายดีพี่น้อง ได้มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดพี่น้อง <laughs> ออกเดินทางพี่น้องไปบ้านน้องนกเขียนมื้อนี้ พุ่นละพุ่นละ เก็บเครื่องขึ้นรถก็ลงหนาไปก่อนประมาณ คันนึงแล้วน้องรถเรื่อยรถโตตัง กลับมาแก้เอา พวกนี้ล่ะพวกเครื่องพี่น้องเอาไปไปเบิ่งกัน พี่น้องก็เอาตัวตังก็สิได้เอา คือหัวนี่ลงพี่น้องเนาะ นี่ล่ะมันเป็นหยังรถเป็นหยังรถไอ้สิบสองล้อ
คัดซี่ขาด
โอ้คันซี่ขาดเนาะพี่น้องเนาะ
มัวตื่นสิ
ว้าโธ่ ก็เลยได้เปลี่ยนคันรถเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถสิบสองล้อนะคันซี่มันขาดพี่น้อง ก็เลยเป็นเอาเป็นสิบล้อแก้เครื่องนี่แหละเมื่อก่อนก็ใส่คันนี้แหละพี่น้องแก้เครื่องเสียงกะ เป็นตู้บ่เป็น แอมป์ power amp บ่อย่างนี้ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ใส่ผุนรถรถพูดรถแกจักรอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องอู้รถแกจักร แต่ว่ากะ คันซี่มันขาดขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องมัน รถล่างเนาะ ก็มีฮักมีเปมีเพ่บ้างละ ตอนนี้กำลังเอาขึ้นนะพี่น้องเอาบีพันขึ้นอยู่นะพี่น้องเนาะ <coughs> แห้งอะไรที่ไหนมันก็แตกแล้วเว้ย โอ้ย
ทำบ่ทำทางนี้มันไว้ เทิงนี่ไว้กลัวกว่ารถ ขนาดมันก็เทิงง่ายขนาดนั้น โหลดไปทางนั้น
เห็นไหมพี่น้องเนาะ อย่าเฮ็ดเจ้า อุ้ยแตกได้สูง อันตรายอันตราย พวกก้อนก็ใส่แก้จักนะพี่น้องเนาะแล้วก็เอามาเป็น
เบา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 
แก้เครื่องเสียงเบาๆเบาๆเนี่ยแตกได้ดิมันบ่มีขอบมันบ่มีขอบมันบ่มีขอบตัวนี้ มันบ่มีขอบเล็กครับมันบ่มีขอบเล็กเห็นบ่ เฮ้ยมีขอบเล็ก นี่วะเบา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 เออเนี่ยนี่เนี่ย มันบ่มีขอบเล็กข้าวมันบ่มีขอบเล็กนี่เห็นบ่ ถ้าตัวมีขอบเล็กมันไข่ต้องกระแทกได้ นี่แบบนี้มันมีขอบเล็กนี่ที่เดิมพี่น้อง พี่น้องเพ่เห็นบ่ เนาะขอบเล็กคือบ่มีนี่ อ่ะคอยคอยเอาขึ้นคอยเอาขึ้นคอยกันคอยกันแป๊บเดียวแล้วขี่ ขี่ไข่ออกได้มึงงอดใหญ่ต่อได้เลย ขี่ไข่แดงออกได้นั่น
แค่รถบุญ
อย่าเผาเด้ออย่าเผาเบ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 า เดี๋ยวว่าค่อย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  ค่อยเด้อปีนปีนรถหันเออ ปีนเออ นั่นละ เพราะว่ามันบ่มีขอบเล็กนี่ มอนี่ถ้าทำมีขอบมันสิบ่แตก นี่นั่นนี่ได้นี่กระแทกได้
นี่นี่นี่ นี่เลยนี่
อ่ามีขอบเล็กบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าที่ไม่
แหงอยู่มา
นี่แหละพี่น้องมันก็ รถขนาดคันซี่ทางหน้ามันขาดเนาะพี่น้องเนาะ
ให้กลัวเลย
ก็เลยว่าเดี๋ยวอุ้ยเอาลงเอาลงมือไหนนี่นะ เอาลงมือไหนนี่
คืออะไร
ฮะ
ลงมาซื้อนี่
ซื้อเอาไปสอบมาแล้วเป็นบ่ อะไรพอแล้วเนาะ ก็สิใส่มือมันเลยบ่ได้ใส่เข็นได้บัดนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ต่อขึ้นซักขึ้นซักขึ้นซักขึ้นพี่น้อง
ยางลาปากกาดิ ตัวเดียวนึง
เอาไปไป โอ้แข็งแรงพี่น้องไม่งองแงงเฮา อ่าไปนี่เห็นหรอพี่น้อง
สูงไรยกตู้ให้เราขึ้นรถนะตามน้อง
เออ อึบเออไปซอยกันพี่น้องซอยกันซอยกันเด้อไอ้น้องเฮาอู้ตู้แรก ยังออกก็เป็นอัน ไฟเนาะเป็นดอกไฟ เป็นบีมเป็นบีมนี่เป็นอาร์เมเจอร์นะพี่น้องเนาะนี่เนาะอาร์เมเจอร์ ตู้กำลังเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย ได้ได้แล้ว รถมันเพ่มันเปกครับของธรรมศาสตร์นี่นี่ก็บ่หำ มันบ่มีขอบเลยต้องเบาเด้อนี่เพราะว่าขอบมันกระแทกมันสิแตกออก
นักมันจะทวงลงไปต้องพูด
เออ
ปีนตั้ง
เออถ้ามันมีขอบเขาเห็นแห้งได้ตัวนั้น อ่ะมามา โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะโซเฟอร์เพิ่นอยู่คนละไม่ดี ต้องมาเกิดอยู่ บาย เออ อ่าบีพันเนาะเคยดูว่าตู้บีพัน ตู้นี่บ่แม่นบ่แม่นเรื่องแปดขึ้นตัวนั้นนะพี่น้อง
ยางไว้
อืม เนี่ยได้บ่บ่หำ เบิ่งจังหวะกันเด้อเบิ่งจังหวะกันเด้อหน่อยมันไม่งอดตอดได้ ไม่งอดตอดเลือดออกได้หั่นน่ะขี้ไข่แดงออกได้ เนาะพี่น้องเนาะ
มันทับแขนใครแน่
โน้ตายแล้วเห็นคำนี้มันก็บ่ดีละครับเอ้ย มาครับ โอ้ยเรื่องลายคนซื้อเนี่ยหน้าแดงแรงไม่ออก เมื่อลุงเขาเนี่ยคนคนหนึ่งได้ อยู่เทิงหน้าแดงแรงไม่ออกอยู่เทิงเลย เออเออไอ้คุ้ยเฮาไปได้คุ้ย แห้งวะ นี่พี่น้องเนาะ มันมันต้องได้ย้ายย้ายรถพี่น้องเพราะว่ารถคันนั้นมันคันซี่มันขาดพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าย้ายมาใส่เป็นเออซิปล้อคันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังหาอะไรใส่อยู่มันเป็น รถสิบสองล้อ เป็นจักรไงพี่น้องอยู่หัน เดี๋ยวเอาเดือแปลกแล้วคือเรื่องตัวนี้
บ่ว่าบ่ได้ไป
ไม่ได้ไปบ่
หางานปักช่อง
มันหนักเนาะ
หางานปักช่อง
แม่เลยพี่น้องมันหนักเลยพี่น้องมัน
มันเหลือรถ
มันเหลือ เอาไปหน่อยหนึ่งบ่ได้บ่เอาไปเฮ็ดไอ้ ตู้มอนิเตอร์ข่อย ข่อยจะเอาหน่อยหนึ่ง
เอาพี่ก็ได้
เอาหน่อยหนึ่งเด้อ นี่พี่น้อง
เอาไปก็ได้จ้ะนะ
ที่ได้ เอาขึ้นไปข้างข่อยเป็นมอนิเตอร์ข่อยเป็นมอนิเตอร์ข่อยก็ได้
ยำนี้
อ่ะไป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  ไปแต่ก็เอาใส่มอนิเตอร์เขาใส่ด้วยนี่ใส่บีพันนี่
สบายสบายนะสันมา
ฮะ
ผู้เดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทับกันนี่เลยอย่าเฮ็ดนังสั้นหำ โอ้ โอ้
เออเขาไม่ยอมไปเร็ว
อย่าหลด
แล้วมันหนัก
ยกสร้างมาแล้วสามโต บ่ขึ้นจักโต อย่าเฮ็ดจังซั่นหำมันแพ้แพ้แพ้ร่างกาย มันสิแพ้แอวเฮา
ยาสัญญา
ไปน้ำกันไปน้ำกัน
นำกันซอยกันซอยกัน คันมึงย่อผู้เดียวมึงก็เอาเงินผู้เดียวเลยเว้ยว้าวกูก็บ่ได้นำเลย
เขาจ้างมาหลายคนคนนี้
เออกูก็บ่ได้นำเลยว้าว <laughs>
แกนนะ
อะ ไป ไปไปไป
มีหูเดียว
มีหูเดียวเลยตัวนี้ ไป นี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกันเดี๋ยวมันทับกัน เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยต้องมาคุ้มเองพี่น้องเอ้ยผู้หนาก็มาคุ้มแน่ว่าซั่น ผู้หนาก็บ่มาคุ้มนี่เห็นป่ะ มันเป็นอันนี้ครับนี่ป่ะมันกระแทกมันหมุนหมดนี่เฮากระแทกแห้งแห้งแห้งประมาณนี้นะ มันก็สิแตกนี่เห็นบ่นี่เฮาบ่ได้ใส่ขอบเหล็กเด้ใส่ขอบเหล็ก ไปไปไปขึ้น ไปหน้าแดงแรงไม่ออกข้างบนน่ะ
ยังหาด้วย ไปยังหาด้วย
ข้างบนน่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้วยังสองหน่วยนี่แหละ เออ
เออนี่ละ ตัวเรื่องหมดตัวตัวให้ดีใจ <laughs> อ่ะซอยกันพี่น้องซอยกันนี่แหละพี่น้องซอย นี่เป็นเอ่อตู้อาเมเจอร์พี่น้องเนาะเสียงกลางเนาะพี่น้องเนาะเสียงกลางเสียงให้อยู่ในนี่บอกเดี๋ยวอยู่นี่หมดพี่น้องเนาะ อยู่ในนี่หมด แล้วประตูแรก แต่ว่าเรื่องแปดพี่น้องสิบ่ได้เอาไปดอกเพราะมันหนักอย่างหนึ่งมันก็
เกินมันเกิน
มันเกินรถ มันเอาไปมันหลายเนาะมันสิได้หลายเที่ยว คอยอยากได้โยจักหน่อยหนึงนี่ไปเฮ็ดมอนิเตอร์ข่อย คักเลย เนาะ เอาให้หน่อยหนึงเด้อ เฮ็ดมอนิเตอร์ข่อยเออขึ้นข้างข่อยเลย เอาเอาหน่อยก็ได้ เออข่อยบ่เคยมีมอนิเตอร์นำหมู่เด้ ข่อยก็อยากได้ เมื่อก่อนข่อยก็ใส่เมื่อก่อนข่อยใส่
บอกกันอยู่ก็ตือ
ฮะ
บอกกันอยู่เจ้าบ่มีมอนิเตอร์
บ่มีแล้ว เอาขึ้นรถเอาหน่อยนึง อ่าโอ้ยดีใจพี่น้องสิได้มอนิเตอร์เป็นไอ้ ออเดอร์แปดบ่ได้ข่อยมอนิเตอร์ข่อยโอ้ยเอามาเฮ็ดมอนิเตอร์เลยพี่น้อง <laughs> เอาหน่อยนึง ยักเอาหน่อยนึง เอาหน่อยนึง เอาหน่วยเดียว
เฮ็ดมอนิเตอร์
มอนิเตอร์ข่อยเขามีมอนิเตอร์
ตู้แขนน่ะ
เอาหน่วยแรกก็ได้ เอาหน่วยนั้นก็ได้หน่วยนี้ก็ได้ว่าแต่มันตัวนี้มันดัง
ตู้แขนตู้แขน
บ้าแต่เก่าข่อยใส่บีพันบีพันเขาย้ายลงไปที่ลุมหมดแล้ว เมื่อก่อนข่อยใส่บีพัน แล้วพี่น้อง ประมาณนี้พอซอยอย่าลืมแล้วคือข่อยได้หน่อยหนึงนี่เลย คือข่อยหน่อยหนึงเด้อ อ่าพี่น้องสิได้มอนิเตอร์หรือเปล่า เตรียมพี่น้องสิออกไปพุ่นละไปรับใส่พี่น้องอยู่ทางบ้าน พุ่นละบ้านน้องนกเขียนบืดเนาะพี่น้องเนาะที่สิบแปดแล้วก็สิย้ายมาใส่วัดใหญ่เฮา โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะเตรียมเลยล่ะพี่น้องนี่รถคันนี้ สรุปไปซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะโอ้ยเครื่องเต็มเลยพี่น้อง เพราะว่ารถมันเสีย รถคันนั้นมันเพ่เพ่เพ่ สลองเลยเปลี่ยนมาเป็นรถสิบล้อนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิสรุปไปซ้ำนี่นะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุขสบายดี